สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถสวยๆแบบนี้นะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota New Fortuner ค่ะ 2.8 ขับ 4 นะคะ 4 Wheel Drive ค่ะ TRD Sportivo นะคะ ปี 2019 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวใหม่ขับไปเพียงแค่ 49,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถและรอบๆคันจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้เนาะตัวกระจังหน้านะคะ ก็ตามสไตล์ TRD นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวโลโก้นะคะ Toyota ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้า minor change แล้วนะคะ ตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียงเส้นกันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับระบบตัดแสง high beam นะคะ ได้เป็นตัวไฟตัดหมอกค่ะ คู่หน้านะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ รอบๆเนาะก็จะมีเป็นตัวสีดำไฟเบอร์แบบนี้นะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังมาให้นะคะ ลูกค้าเก่าจะแต่งมาให้นะคะ ตัวนี้ผู้ชายขับก็สาวๆกรี๊ดกันอย่างแน่นอนนะคะ หรือว่าผู้หญิงขับก็เท่มากๆเลยเช่นกันนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ ตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าทางเราไม่ให้ป้ายทะเบียนไปนะคะ ต้องขออนุญาตเปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่ให้คุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมเสียงเครื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ฟิตๆแบบนี้เลยเงียบๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าตัวเครื่องคือเดิมๆเลยนะคะห้องเครื่องนะคะเรากล้าโชว์ให้คุณลูกค้าได้ดูกันแบบนี้ได้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวคานต่างๆนะคะน็อตต่างๆนะคะเดิมๆทุกจุดเลยนะคะนี่นะคะไม่มีขยับไม่มีรอยขันกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่มีชนหนักไม่มีชนเบาไม่มีน้ำท่วมนะคะตามสไตล์ดูรถมือสองนะคะเดี๋ยวหยกดึงให้ดูเลยนะคะก้านวัดน้ำมันเครื่องค่ะนี่ค่ะไม่มีควันขึ้นอย่างแน่นอนนะคะแสดงว่าตัวเครื่องยนต์คือดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะมาพร้อมกับเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนั้นนะคะนี่นะคะแผ่นกันความร้อนค่ะไม่มียับไม่มียุ่ยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวหมุดต่างๆนะคะก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะเม็ดอาร์คต่างๆนะคะคุณลูกค้าเรียงเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะตัวสติกเกอร์นะคะเรียกได้ว่าอยู่ครบทุกจุดเลยก็ว่าได้นะคะตัวนี้เป็นรถมือสองก็จริงค่ะแต่หยกคิดว่าสภาพคือ เรียกได้ว่าไม่น้อยกว่าป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะในส่วนของตัวยางนะคะตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวยางนิโตะนะคะปี 2021 เลยนะคะทั้ง4เส้นเลยนะคะคุณลูกค้าตัวยางคือสามารถใช้งานไปได้ระยะยาวนานเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ TRD ค่ะออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะคะขอบ 20 เลยนะคะ คุณลูกค้าเก่าก็จะใส่มาให้เป็นตัวโช้คมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวนี้นะคะตัวคิ้วนะคะคิ้วล้อสีดำแบบนี้เนาะตัดกับสีขาวของตัวรถนะสีขาวมุกแบบนี้ค่ะโดยรวมๆนะคะสำหรับคันนี้คือหล่อมากๆเลยจริงๆนะคะแล้วก็ได้เป็นตัว black top หลังคาดำนะคะตัวนี้ค่ะออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะในส่วนของกระจกนะคะก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะตัดกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะในตัวค่ะไฟเลี้ยวตรงกลางนะคะให้แล้วเรียบร้อยเนาะทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวที่จะเปิดค่ะก็จะเป็นโครเมียมนะคะตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับที่จะเปิดนะคะ smart keyless นะคะตัวนี้แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะเรียกได้ว่าสะดวกสบายค่ะต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะช่วงนี้หน้าฝนเนาะตัวนี้ค่ะกันสาดมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันเลยนะคะทั้ง4บานเลยนะคะเดี๋ยวหยกจะพาลูกค้านะคะคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะไปรับชมภายในกันเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะตัวนี้นะคะตัวเบาะค่ะเรียกได้ว่าไม่มีช้ำไม่มียับไม่มียุ่ยกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวเบาะนะคะตามสไตล์ TRD นะคะก็จะมาพร้อมกับเป็นสี ทูโทนนะคะสีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะตามสไตล์ TRD เนาะตัวเบาะก็คือ เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะตัดหักกับเป็นตัวด้ายสีแดงแบบนี้นะคะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะออกศูนย์ออกโรงงานนะคะสามารถปรับทิศทางได้ถึง6ระดับ6ทิศทางด้วยกันนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวขอบประตูนะคะทั้ง4ด้านเลยนะคะตัวนี้คือสติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกเลยนะคะแล้วก็สลักคำว่า TRD สีแดงแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเก่าคือใช้งานไปดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะคืออยู่เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ระหว่างรอยต่อของขอบประตูนะคะ ตัวน็อตคือสีเดิมสีเดียวกับตัวรถอย่างแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดแดงแบบนี้ค่ะ ตามสไตล์ TRD นะคะ แล้วก็ตัว กระจกนะคะ ก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้า4บานนะคะ แล้วก็กระจกออโต้ไฟฟ้า4บานนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบปิดเปิดเซ็นทรัลล็อกมาให้แล้วเรียบร้อยอีกเช่นกันนะคะ ชุดเครื่องเสียงค่ะ JBL แท้เลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Push Start นะคะ สีแดงแบบนี้ค่ะ ดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวปุ่ม Power Door ค่ะ แล้วก็เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัตินะคะ แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ สามารถตัวพวงมาลัยเนาะสามารถเพิ่ม volume ค่ะ ลด volume นะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวปุ่ม Paddle Shift นะคะ ตัวนี้สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเพิ่มความสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะในการขับขี่เนาะแล้วก็ได้เป็นตัวปุ่ม Cruise Control นะคะ ตัวนี้ปรับความเร็วคงที่นะคะ เวลาเดินทางไปไกลๆค่ะจะ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวไมล์นะคะสำหรับคันนี้ค่ะพิเศษเลยนะคะ อยู่ที่ 49,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมรับมาจากมือเจ้าของเก่าได้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอ DVD Touchscreen นะคะ มาพร้อมกับตัว Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ แต่ว่า ตัวนี้ค่ะหน้าจอจะฟ้องในส่วนของ SD card นะคะ ทางเราได้ถอดเก็บไว้ค่ะ แล้วก็จะพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าในวันรับรถเลยนะคะ ตัวแอร์ค่ะก็เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยทั้งคันนะคะ แล้วก็ตัวแอร์คือเย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เนาะอย่างที่หยกได้บอกไปเป็นขับ 4 นะคะ ก็จะมีเป็นตัวปุ่ม 4 นะคะ H2 H4 L4 นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวปุ่ม traction control มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลงที่ลาดชันนะคะ มีที่ชาร์จแบตนะคะให้ 2 จุดนะคะ ด้านหน้าเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว outlet หรือว่าเป็นสาย USB นะคะ สามารถเลือกใช้งานกันได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวหน้าคอนโซลนะคะ ก็เป็นสีดำลายเคปลาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวเกียร์เนาะ5 speed ด้วยกันนะคะ มีเป็นตัวปุ่ม Eco Mode นะคะ Power Mode มาให้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกการใช้งานโหมดได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนอย่างที่บอกได้บอกไปนะคะ มีเป็นตัว กันลื่นไถลกันสะบัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวปุ่ม auto stop มาให้นะคะโดยรวมๆนะคะสำหรับคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะ คือสวยงามมากๆเลยจริง ๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะ คุณลูกค้าเก่าคือยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คุณลูกค้าตัวผนังก็เกลี้ยงๆกันแบบนี้เลยนะคะ คือสวยงามมากๆเลยจริง ๆนะคะสำหรับตัว Fortuner TRD คันนี้นะคะ ปี 2019 นะคะ แล้วก็ในส่วนของราคานะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อยู่แค่1,300,000นะคะ 79,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เราไปรับชมกันทั้งคันเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวเบาะอย่างที่หยกได้บอกไปเมื่อกี้เนาะไม่มีช้ำไม่มียับไม่มียุ่ยอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเบาะคือเกลี้ยงๆกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวผนังนะคะ ก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยเช่นกันนะคะคันนี้จะมาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลแอร์ราวทั้งคันเลยนะคะแอร์ราว3ตอนแบบนี้นะคะ ด้านหลังคือเย็นทั่วถึงกันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวที่ชาร์จแบตนะคะ ให้ถึง2จุดนะคะสำหรับด้านหลังค่ะ ด้านบนเนาะจะไฟ 120 โวลต์ค่ะ หรือว่าด้านล่างจะถูกแปลงมาเป็น หัวปลั๊กไฟบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ไฟ 220 โวลต์หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านกันเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวพรมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้คือยังไม่ได้มีการบิ้วงานหรือเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรียกได้ว่าคือยังสวยขนาดนี้นะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจเนาะอย่ารอช้าเลยนะคะสำหรับคันนี้คือสวยงามมากๆเลยจริง ๆนะคะ ตัวยางก็เป็นยางปี 2021 แบบนี้เลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นกันเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะได้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อกันหน้าหลังเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะได้เป็นตัวทั้งสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตหลังมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุดยางอะไหล่นะคะนี่นะคะคือยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้คุณลูกค้าเราก็จะใส่กันโคลงมาให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความนุ่มนิ่มในการขับขี่เนี่ยคือรับรองได้กันอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เครื่อง 2.8 นะคะ TRD ค่ะ Sportivo นะคะ ตัวกล้องนะคะ ด้านหลังก็ออกศูนย์ออกโรงงานมาแบบนี้นะคะ สำหรับฝาหลังนะคะ คือเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แค่ใช้นิ้วแตะค่ะ ก็สามารถปิดเปิดได้เลยแบบนี้นะคะ คือสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับตัวเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวเบาะก็กว้างแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับครอบครัวใหญ่เนี่ยหยกคิดว่ามีแค่คันนี้คันเดียวก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็ตัวน็อตเนาะนี่นะคะ ด้านหลังนะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ แล้วก็น็อตทุกจุดนะคะ ก็อยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้เลยนะคะ ตัวแม่แรงนะคะนี่นะคะก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวปิดเปิดด้านหลังก็อัตโนมัติแบบนี้ที่เราได้เปิดไปเมื่อกี้ค่ะแล้วก็ตัวสติกเกอร์ค่ะก็ยังอยู่ครบเลยนะคะนี่นะคะคือง่ายสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยจริงๆนะคะคุณลูกค้าตัวยางเนาะก็ปี 2021 แบบนี้เลยทั้ง 4 เส้นเลยนะคะได้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อหน้าหลังอย่างที่หยกได้บอกไปเมื่อกี้เนาะ4นี่นะคะภายในนะคะก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าคือสวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะมาต่อกันที่ด้านหน้าเลยนะคะที่ได้บอกไปค่ะตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะทั้งฝั่งคนขับค่ะแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะสามารถปรับทิศทางได้ถึง6ระดับ6ทิศทางกันด้วยกันนะคะคอนโซลก็เป็นสีดำแบบนี้ที่เราได้บอกไปนะคะช่องตรงนี้ค่ะสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้เบื้องต้นนะคะแช่น้ำแช่โค้กได้เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวบุ๊กหนังสือนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะรถปี 2019 นะคะไม่ขับไปเพียงแค่ 49,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถมือเดียวสวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าถ้าถูกใจอย่ารอช้าเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวเรานะคะหยกนะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ